สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ ADV 350 ค่ะ เห็นไหมคะคันนี้เนี่ยไม่ได้ติดตั้งแคชบาร์มา แต่ก็สามารถติดตั้งไฟสปอตไลท์ไปเลยได้เลยค่ะ 4 ดวงจบเลยกับ 50 วัตต์ แล้วก็ 40 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวแยก Switch เปิดปิดอิสระข้างบนอยากจะเหลืองข้างล่างอยากจะขาว ข้างล่างอยากจะเปิดสีขาว หรือข้างบนอยากจะเปิดสีเหลืองได้หมดเลย แต่สเต็ปเวลาพาร์คไฟเนี่ยจะติดพร้อมกัน มาดู
เดี๋ยวถ่ายรูปดูชัดแล้วมาดูการเก็บสายไฟด้วย
การเก็บงานการเดินสายไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เอาละเอาละลูกค้าท่านใดค่ะ อยากติดตั้ง 4 ดวงแบบไม่มีแคชบาร์แบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ แนวทางการติดตั้งจะเป็นประมาณนี้เลย
ไม่เจาะไม่เจาะชุดสีนะไม่เจาะชุดสีนะใช้วัดไปเลย
ใช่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 โอเค สวัสดีค่ะรีวิวลำแสงนะคะของ4
ตัวเดียว
ดวงนะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวป้ายยา
ข้างบนหนูไม่ได้ป้ายพี่ป้ายตัวเองนะ ข้างบนเปิดขาวข้างล่างเปิดเหลืองนะคะ
เปิดมาเลย โอเค
ได้หมดเลยนี่นะคะ
พักไปได้
แยกกันสมมติพาไฟ
เปิดตีดวงเปิดตีดวงเปิดตีดวงเลย บนล่างเลย
โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่นี่นี่
โอเค
นี่นี่นี่เห็นไหม
แล้วพักไปเลย
พาไฟป้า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 นี่เปิดยิงยาวๆก็ได้เนาะ
มาคือเห็นเลยมาโอเค เดี๋ยว
กับตำแหน่งนี้ที่สวยงามนะคะรีวิวกันจบไปแล้วล่ะคลิปเมื่อกี้เดี๋ยวเอาต่อนะคะ
ที่นี่
ที่นี่ที่เดียวขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ